วันนี้นะคะจะมาขุด เอ่อ เขาภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ
จิ้งหรีดจิ้งเหลน
จิ้งหรีดมันก็อีกแบบหนึ่ง
บอ
อัน จีโปมมาขุดจีโปมจ้านี่ก็เป็นจีโปมถ้าเล่นกำอุ้ยหนังกูว่าแล้วบ่หาขาออกได้นะจ๊ะ กำลังอันกำลังออกปีก นี่นะคะกำลังออกปีกนะคะ กระเทยแก่พามาหากินค่ะ อันนี้นางก็กำลังขุด เจอไหม
ตายบ่มึง
สับขาด
โอ้ยเคลียร์บักกันนี่บ่เอาแมงก็ได้ดิล่ะ
มันเลิก กูว่าแล้วบ่คือดอกจะเอ๋ป้าป้าหนี กลับบ้านไปหานอนเคลียร์หาคุย
นี่จ้า คนขี้คร้านเนาะคน อยู่แตะบ้านนะ
ก็แดดมันร้อน
ฮ้อนนี้ยังบุ
นี่ก็จะพามาหาขุดนะคะก็อยู่ในโคกนะคะนี่ไงอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ นะ คุยหนึ่งนะแม่นบอ ใช่ไหม มันไม่งอดไม่เงา
เห็นมาโหลดแมงเงานี่
นี่ค่ะเป็นการขุดนะคะกว่าจะได้แต่ละตัวนะคะเวลาเราไปซื้ออยู่ตลาดโอ้ยต่อแม่ค้าต่อแล้วต่ออีกนะคะ กว่าจะได้แต่ละตัวนี้ขุดยากมากเลยนะคะ
งานอดิเรก
เออตัวละสามบาทสี่บาทก็ว่าแพงปกติสิบบาทก็ไม่แพงหรอกเนี่ยถ้าคนอยากกิน ว่าไหม นี่แหละค่ะขุดกว่าจะได้นะคะแต่ละตัวนะคะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ
ฝนมันตกดินมันเละนี่นะ
เออมันยุกกับดินยุกกับดินทรายจังสิมันนั่น
ดินมันเละแกน
ก้นไง มาขุดจีโปมถ้าจิ้งหรีดก็ตัวดำๆนะคะ
จิ้งหรีดก็จิ้งหรีดก็ต้องไปหน้าที่เกี่ยวข้าวเสร็จ
อันนี้ก็เรียกจิ้งโก่งเหรอ ภาษาไทย
จิ้งเหลน
ภาษาลาวอ่ะจิ้งหรีดกับตัวตัวดำๆเป็นตะขี้เดียดนะเป็นตะยาน นะคะวิธีการขุดนะคะกลางค่ำกลางคืนนางก็ไม่นอนนะคะขอบอก นางก็ออกไปหาผู้ชงค่ะ
ดูดีเนาะ
ออกไปหาตะเวนหาเขาให้เขาปูยี่ปูยำ
เอา
เช้ามาแม่นางก็ออกมาหาขุดกินอย่างนี้นะคะ
อ้ายได้แล้ว
ตามตามติดชีวิตกระเทยนะคะอุ้ยคือบ่หาขาไม่แน่ใจเอียนั่น
ดีสูงเถอะ
<laughs> ไม่หักค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่หักนะคะ เขาก็จะกระโดดออกนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะดราม่าคือกดผ่านเลยนะคะ
หากินเนาะ
เออ นี่ไงอันนี้แย้เหรอ
ตาม มันออกแล้ว
แล้วก็จะเดินหานะคะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
เยอะอยู่นะนี่
ก็จะหาขุดไปเรื่อย ร้อนอบอ้าวมากเลยวันเนี้ย
ฝนมันตก
อืม นี่แหละพี่น้อง การหา กลจีโปมแต่สิได้แต่ละโตมันบ่ง่ายเลยนะคะ
สาวสำหน่อยหาคนญี่ปุ่นด้วยมือนี่ นี่ไง
ก็มาเล่นกับนางค่ะ ก็เลยออกมาหา
ไม่มีอะไรอยู่บ้านนะคะชิว
<laughs> อยู่บ้านขี้เกียจดิว เพราะเรามีแฟนแล้ว แต่นางยังไม่มีเราก็เลย <laughs> ดิวให้นาง
ตายนะ
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าเขาอยู่ลึกไหม ช่วงใดว่ามันนั่นอยู่ลึกหรือบ่ลึก นั่นนะแม่หูมันไปทั้งพุ่น
บอพี่
อันนั้นหูหลอกเลย นะคะ จะถึงยัง
บอ
มันอันแล้วดินะ กว่าจะได้แต่ละตัวนี้ยากมากเลยนะคะ ขุดไปแล้วถ้าเกิดมันตันมันไม่มีนะจะว่าไง เลิก
ฝนมันตกดินมันก็เลยแบบขุดง่ายไงไอ้ยิ่งที่ปลูก
เลิกเลิกเลิกจัง เลิกเลิกจังสี่นี่มันเป็นตัวแม่เลยเนาะ ทันตัวผู้มันอยู่บ่ค่อยเลิกดอกคิดว่า อันแล้ว
เอา
แม่นหูแย่ติ
บอละ เอาคือสิเก่งแค่หนู
<laughs> ขุดไปขุดมารูหายนะคะ
ปะโถกูเห็นสองหูแล้วเด้อเอาหูเสียเลียงเสียงกูนี่
โอ้ยร้อนมากเลย เพิ่งออกมานะคะ ก็ได้ อุ๊ยใจอีมันหายไปแล้วตัวหนึ่งกูว่าแล้วตัวบ่ได้หักขา
แม่
อีตัวแม่ล่ะมันหายอ่ะ
โอ้ยให้มันหายไปรถตัวน้อยๆ
แต่ว่ามันไข่เต็มท้องเลยนะ เจอไหม โอ้ยผีซับมันตายนอนแงงแงงแงอยู่ผี
ไหน
กระเทยเถ่าตาบอดนั่นน่ะ เห็นบ้านหมองเคี้ยไหมน่ะ
บอก
ลงไปข้างล่างอีก
ก็บ่เบิ่ง
เป็นตัวเมียนะคะแม่นางแม่นางขุดไม่ดูนะคะ ขุดนั่นจนว่า ขุดจนว่าสุดหูมันเหรอแม่เนาะจนมันนอนตายแงกๆเหรอ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะขี้ช้างเนาะจ้าเนี่ย ต้นขี้ช้างถ้าสุกแล้วก็อร่อยนะคะตอนเป็นเด็กๆนี่แหละค่ะชอบเล่นเล่นแบบบั้งโพะ เอาไม้ไผ่มาตัดบั้งบั้งโพะหรือว่าบั้งโปะแหละจ้าแล้วก็สิเอานี่ไปเฮ็ดอัน เฮ็ดอันลูกมัน อันหลังจากถือกแสเอาสมุดอันมาเฮ็ดลูกแล้วก็มาเอาอันนี้เอาหน่วยอันนี้ นี่ละค่ะมาขุดที่ป่านะคะขุดจิ้งหรีดกันค่ะขุดจิโปม ป่านี่มีเห็ดบ่นี่จ้าเอ ค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะพบเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ